สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วเกษตรผสมผสานค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาขุดมันม่วงนะคะเนาะ ขุดมันม่วงเสร็จเราก็จะไปนึ่งทานกันนะคะ ก็จะทำได้หลายๆเมนูนะคะ ก็ปลูกไม่เยอะค่ะ แล้วก็จะพาชมสวนเกษตรผสมผสานแม่แก้วด้วยนะคะ ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องแม่แก้วเกษตรผสมผสานด้วยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ มันจะเน่าก่อนเดี๋ยวนี้เนาะ มันเน่าก่อนเลยนะ เสียดาย พอได้กินจ้า หนึ่งมันม่วงจ้ะ มันม่วงกับมันสีส้มค่ะ มันแครอท มันม่วงกับหนึ่งมันแครอทค่ะเนี่ย คลิปนี้มาอัปเดตค่ะ มะเขือกับ มะเขือตอสองนะคะ กับบวบนะคะ บวบที่กำลังขึ้นค้างนะคะ เพื่อนๆเนาะ ก็ปลูกพร้อมๆกับถั่วนะคะเนาะ ด้านนี้นะคะ อัปเดตช่วงตอนเย็นค่ะ เพื่อนๆ ทำค้างบวบกับแตงไทยนะคะ ตอนนี้ก็แมลงเยอะมากเลยเนาะ มันจะเป็นแมลงตัวสีส้มๆนะคะเนี่ย จะมากัดยอดผักนะคะเนี่ย มาเต็มเลยค่ะเนี่ย ตอนนี้ก็ทำค้างแตง ผูกเชือกให้เขาขึ้นมานะคะ แล้วก็เอา เอาไม้ปักไว้ด้วยนะคะเนาะ ฝนตกนะคะ ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ แม่แก้วทำเสร็จเมื่อเมื่อวานตอนเย็นเนาะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ดูค่ะเพื่อนๆ ดูแตงไทยรอบสองแม่แก้วสิคะเนี่ย ขึ้นค้างแบบงามมากเลยค่ะเนี่ย เราไม่ใช้ค่ายาฆ่าแมลงนะคะเนาะ จะใช้เป็นพวกเอ่อหมักขี้เถ้าไว้อยู่นะคะ พรุ่งนี้คงจะได้ฉีดค่ะ หมักไว้แล้วหนึ่งคืนเนาะ เหลืออีกคืนหนึ่งนะคะเนาะ ถั่วก็ ถั่วก็กำลังออกดอกค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่แก้วจะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ถั่วกำลังออกดอกค่ะแม่แก้ว แม่แก้วทำสั้นไปเนาะ ที่จริงมันต้องทำประมาณสองเมตรเนาะ ประมาณสองเมตรเนาะ ทีนี้แม่แก้วก็เลยเอาไม้ไผ่นะคะ ปลายไม้ไผ่มาต่ออีกนะคะเพื่อนๆ ก็ทำแบบนี้เดี๋ยวเขาก็จะเป็นฝักออกมาเนาะ เพราะว่ามันไม่มีไม้ยาวๆค่ะเพื่อนๆ อัปเดตข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดก็ แมลงกินเหมือนกันค่ะ แต่แต่ใช้น้ำหมักมะกรูดได้ผลค่ะ ตอนแรกมันกัดยอดหมดเลยนะ ตอนนี้ฝนตกแล้วมันขึ้นยอดแล้วค่ะ แม่แก้วมาฉีดตอนเย็นทุกวันค่ะ อันนี้ใช้น้ำหมักมะกรูดได้ผลนะคะ สำหรับข้าวโพดเนาะ แต่ถั่ว แต่ถั่วไม่ได้ผลเนาะ แต่ฉีดข้าวโพดได้ผลค่ะเพื่อนๆ น้ำหมักมะกรูดนะคะเนี่ย เสียดายที่ปลูกนิดเดียวเนาะ ตอนนี้ก็ ฝนก็กำลังตั้งเขามาอีกค่ะเพื่อนๆดูสิคะเนี่ย มืดเลยค่ะเนี่ย บรรยากาศยามเย็นนะคะ สวัสดีนะคะ ช่องแม่แก้วเกษตรผสมผสานนะคะ อัปเดต อัปเดตให้ให้ สวนให้ดูเนาะ ช่วงเย็นค่ะ อันนี้เป็นหอมแม่แก้วนะคะ โอ้ ว้าว มะเขือ มะเขือ นี่ค่ะ วันนั้นเป็นเพี้ยเป็นแมลงลงเต็มเลยนะคะ วันนี้ออกลูกออก ดกเยอะมากเลยค่ะนี่ออกลูกออกใบเนาะ วันนั้นเอาน้ำหมักมะกรูดฉีดค่ะ พร้อมกับ เอ่อถั่วเนาะ แต่แต่ถั่วก็ไม่เป็นไร แต่แต่เราต้องผสมน้ำเยอะๆดูมะเขือสิคะนี่ มะเขือ ดกมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็ดก ตัวนี้ก็ดกเหมือนกันเนาะกำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ เนี่ย อันนี้แม่แก้วไม่ได้ตัดนะต้นเนี้ย จะเป็นมะเขือเปราะลูกใหญ่เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาดูผลงาน แต่ว่ามันเน่าไปแล้ว นี่ลูกนี้เน่าไปแล้วไม่ได้เอาไม้ค้ำนะคะเนี่ย อู้ต้นใหญ่มาก อัปเดตยามเย็นนะคะเพื่อนๆเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำเลยค่ะ ทำไม่เสร็จ มะเขืออันนี้อร่อยค่ะเนี่ย มะเขือลูกแบบนี้อร่อยเนาะ อันนี้ไหนเน่าก็เก็บทิ้งไป ก็มาดูทุกเช้าทุกเย็นนะคะ วันนี้ก็เย็นมากแล้วค่ะ เพื่อนๆ แล้วพรุ่งนี้จะกะว่าจะทำน้ำหมักอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาฉีดไล่ ฉีดไล่แมลงนะคะ เพลี้ยแมลงแล้วมันกัดยอด ถั่วหมดเลยค่ะเนี่ย มันชอบมาตอนกลางคืนค่ะเนาะ เนี่ยออกดอกแล้วค่ะเนี่ย ติดช่อดอกแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินนะคะ แป๊บเดียวเอง แตงไทย แตงไทย ฝนตกแล้วขึ้นงามมากเลยค่ะ ตรงนู้นก็เป็นแปลงผักแม่แก้วเนาะ ลงคลิปไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะ พาเดินดูนะคะ อันไหนลูกไม่สวยเราก็เก็บทิ้งไปนะคะ ขึ้นเร็วมากเลยค่ะ ถั่ว วันนี้ก็มาอัปเดตกระเจียวนะคะนะ ฝนจะมาอีกแล้ว ก็อันนี้ฟักทองเนาะ ฟักทองแล้วก็ เอ่อ อันนี้เนาะ กระเจียวนี่ค่ะ อัปเดตกระเจียวด้วย วันนี้มีดอกหรือเปล่า ก็จะลงบ่อยๆนะคะเนาะ ลงดอกกระเจียวบ่อยๆนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะแก่นะคะ เราก็พยายามเก็บบ่อยๆนะคะ ไม่งั้นมันแก่ทิ้งเนาะ ไม่ได้กินนะคะ ฟักทองแม่แก้วใส่ ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ มันแก่ทิ้งแล้วมัน เสียดายค่ะ เก็บอ่อนๆมันนะคะ ตำน้ำพริกปลาทู ตรงนี้แก่ละ ตรงนี้ก็ดอกแก่แล้วเนาะ ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ ไว้แค่นี้ละ สวยนะคะเนี่ย โอ้ฝนมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็มาเกี่ยวหญ้าแล้วก็ป่าทางโน้นก็ถางหมดแล้วนะคะเนาะ นี่ก็เหลือทำความสะอาดต่อค่ะเนี่ย เดี๋ยวก็ ตัดหญ้าอีกรอบนึงค่ะเนาะ อัปเดตสวนยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ปีนี้ไม่ได้กิน ไม่ได้กินเออ เขาเรียกอะไร ปีที่แล้วได้กินเนาะนี่ ดอกสลิดอะ สลิดดอกอะ เพิ่งจะรัดเองเนี่ย เดี๋ยวเก็บเสียมก่อนนะคะ มายามเย็นเนี่ยมันขึ้นเร็วมากเลยค่ะหญ้าฝนตกแล้วขึ้นเร็วมาก พวกนี้ก็ตัดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปอัปเดตไอ้ ผักบุ้งก่อนนะคะ ไปอัปเดตผักบุ้งให้ดูนะคะ เพื่อนๆคลิปนี้เนาะ อัปเดตบวบด้วยค่ะเนี่ย <laughs> ขึ้นเร็วมากเลยค่ะเนี่ย นี่ตอสองนะคะเนี่ย อันนี้มะเขือตอสองนะคะ ข้าวโพดแม่แก้วปลูกไม่ทันค่ะ มันจะปลูกข้าวโพดอีกเนาะ บางทีก็จะหาดาวเรืองมาลงนะคะ แล้วก็ทำแปลงผักต่อนะคะ ทำไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ ทิ้งไว้ก่อน แต่ฝนมันจะตกเนี่ย มันสงสัยจะต้องได้เก็บจอบเสียมไปบ้านนะคะ อัปเดต แม่แก้วจะไม่เอาออกเนาะ จะไม่เอาออกนะคะ นี่งอกแล้วค่ะ ผักคะน้า แปลงผักคะน้าที่แม่แก้วลงคลิปไปนะคะเนี่ย ขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ ด้านนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ แม่แก้วจะคุมไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าฝนมัน ฝนมันกระแทกนะคะ ผักบุ้งขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ ขึ้นเร็วมากเลย สองคืนเองค่ะเนี่ย แม่แก้วลงคลิปวันเว้นวันก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะเนาะ อัปเดตสวนให้ดูค่ะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อัปเดตผักบุ้งกับผัก คะน้าให้ดูนะคะเนาะ แล้วก็จะทำแปลงผักใหม่อีกนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะคุมไว้เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝนมาแล้ว โอ้ มะเขือต้นนู้นก็มีแล้วเนี่ย ฝนมาแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่แก้วเกษตรผสมผสานด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ